นิชินรสซุปเกาหลีฮอตแอนด์สไปซี่จะเป็นสูตรหม้อไฟเกาหลีแบบต้นตำรับ เพิ่มความเข้มข้นเหมือนกินซุปที่ร้านอาหารเกาหลีเป๊ะเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำ Nissin Kimchi Soup กันเลยครับ 안녕하세요 ผมเชฟบิลลี่ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการกินเส้นสตอรี่ by NISSIN ครับ เปิดรายการมาเกาหลีขนาดนี้นะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้เราจะทำอาหารเกาหลีกัน จะเป็นเมนูที่คนไทยชื่นชอบมากๆเลยครับ กับเมนู Nissin Kimchi Soup ครับ แต่เราจะเพิ่มความพิเศษนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นนิชินรสซุปเกาหลีฮอตแอนด์สไปซี่ครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรหม้อไฟเกาหลีแบบต้นตำรับ เพิ่มความเข้มข้นเหมือนกินซุปที่ร้านอาหารเกาหลีเป๊ะเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำ Nissin Kimchi Soup กันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต้มเส้นนิชินรสซุปเกาหลีฮอตแอนด์สไปซี่กันก่อนเลยครับ ตอนนี้นะครับเส้นของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเส้นขึ้นมาพักก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งกระทะเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวเราจะผัดตัวหมูกันก่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ ตามด้วยตัวหมูสามชั้นนะครับ เราจะผัดจนหมูสุกนะครับ พอหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะใส่กิมจิแล้วก็ผักลงไปครับ เพื่อให้ได้รสชาติซุปเกาหลีแบบ original นะครับ ผมจะใส่ผงปรุงรสตัวนิชินรสซุปเกาหลี Hot and Spicy ลงไปด้วยครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปนะครับ ให้ท่วมผักของเรานะครับ พอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะครับ เราก็จะใส่ตัวหมูสไลด์กับเต้าหู้ลงไปนะครับ รอให้เดือดอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เราจะใส่ตัวเส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำซุปของเรานะครับ มาเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ Nissin Kimchi Soup ครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับ เหมือนอยู่ร้านอาหารเกาหลีเป๊ะเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชิมกันดีกว่าครับ รสชาตินะครับมีความเข้มข้นครบรสเครื่องเทศเกาหลี เหมือนกินที่ร้านอาหารเกาหลีเป๊ะเลยครับ เอาละครับ ช่วงนี้นะครับซีรีส์เกาหลีเขาก็มาแรงมากๆเลยนะครับ ใครที่กำลังหาเมนูกินไปดูซีรีส์ไปนะครับ อย่าลืมไปหาซื้อนิสชินรสซุปเกาหลี Hot and Spicy มาทำ Nissin Kimchi Soup กันนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านทุกคนเลยครับสำหรับ EP ต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นฝากติดตามรายการกินเส้นสตอรี่ by NISSIN ด้วยนะครับ